วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้อาทิตย์นี้จะยังไม่สะดวก แต่เมื่อคุณคิดแล้วไม่เลิกก็คือไม่เลิกล้มนะครับ วันหนึ่งคุณจะได้ทำแล้วเมื่อคุณทำไปได้นานพอมันก็จะเป็นนิสัยให้กำลังใจอันต่อมาก็อาจจะเป็นเรื่องยาเสพติดต่างๆซึ่งตอนนี้ มันก็ยังไม่ได้มีข่าวใหญ่แต่ว่าก็ เข้าใจถึงเรื่อง พิษภัยของยาเสพติดแล้วก็คนที่ติดยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กตั้งแต่บุหรี่กัญชาบุหรี่ไฟฟ้าเลยตอนนี้กำลังฮิตนะฮะหรือไม่ก็เป็นยาที่แรงกว่าไอซ์ เค อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ขอให้คุณยึดมั่นว่าคุณคิดจะเลิก มันต้องทำได้แม้คุณจะบอกว่าคุณเคยเริ่มมาเป็นพันครั้งแล้วหรือบางคนอาจจะพูดว่าเป็นหมื่นครั้ง ผมก็ยังเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะทำได้จริงๆถ้าคุณไม่เลิกล้มที่จะเลิกคิดที่จะเลิก หรือภารกิจเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องปัญหาอะไรต่างๆปัญหานี้ก็เยอะเรื่องคดีความหรือเรื่องอะไรที่มีข่าวคราวมากมายในช่วงนี้ถ้าคุณคิดที่จะสู้คุณคิดที่จะติดตามคุณคิดที่จะไม่ยอมแพ้นะครับผลดีมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนบางอย่างมันมีเส้นทางของมันที่ว่ามันมีจุดเริ่มและจุดจบ แต่บางอย่าง มันนานเกินที่เราจะคาดหรือบางอย่างเรื่องสุขภาพเรื่อง มิตรภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือต้องทำมีความตั้งใจ ทำไปทั้งชีวิตไม่เลิกล้มอยู่แล้วแต่บางอย่างไม่ว่าเรื่องงานหรือบางเรื่อง อะไรที่เรา follow ติดตามบางทีมีจุดเริ่มหรือจุดจบแต่บางคนทำแค่อาทิตย์ บางคนเดือนบางคนปีบางคนเป็นสิบสิบปีกว่าจะจบเรื่องหนึ่งเรื่องใดฉะนั้นถ้าเรามีความตั้งใจเพียงพอแล้วเราทำความเข้าใจกับมันว่าปัญหามันมีไว้แก้ไม่ได้มีไว้แย่ลง มันก็จะทำให้เราสู้ไม่ถอยได้แล้วก็ไม่ล้มเลิกง่ายๆอย่าล้มเลิกง่ายนะครับเป็นกำลังใจเราไปให้สุดทาง เรียกว่าอะไรอ่ะ ล้มได้แต่เราไม่เลิกประมาณนั้นก็แล้วกันเป็นกำลังใจทุกคนครับ